Hit you with that do do do. Oh yeah, oh yeah. Hit you with that.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องแพรวาchannel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับรายการแพรวาพาแซ่บ
ว้าว
นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเอ้ยวันนี้นะคะเราไปซื้อของมาที่ตลาดนะคะ นี่ของที่เราไปซื้อมานะคะ ในเนี้ยมีผักมีปลาแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่บอกนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูเมนูหนึ่งนะคะ แต่เรายังไม่บอกนะคะ ว่าเมนูนั้นเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวคอยไปดูกันนะคะ คนเมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ นั่นก็คือ ปลาเมี่ยงนะคะ หยอกหยอกเมี่ยงปลานะคะ อืม นี่เราก็เอา เราก็ลงหม้อแล้วนะคะยั่วๆนะจ๊ะ มีปลาหมึกด้วย มีปลาด้วยหูน่ากินมากทำน้ำจิ้มนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องทำเองหรอก เพราะว่ามีคนอาสาทำให้เรา ดูดูดูคนคนนั้นก็คือ พ่อเราเองนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออกทุกคลิปเลย นี่แจวแจวนะคะแล้วก็กำลังอ่าปรุงน้ำจิ้มนะคะ นี่ คนชิม คนชิมคือคนนี้นะคะ ส่วนเราอ่ะเป็นคนปรุง อร่อยไหมเนี่ย
สุดยอด
ไหนชิมชิมอือหือ
อืมสุดยอด
อะไรเนี่ยเธอเด็กขี้ดื้อเนี่ย
พอพอ
เมื่อกี้เธอเป็นอะไรคะ
ก็อยากเอาขนมก็อยากเอาอ่ะ
ก็กินข้าวเสร็จแล้วเหรอคะ
กินเสร็จแล้วกินเยอะมาก
หรอ
ใช่
ไงทุกคนนี่ไงเมี่ยงปลาอาหารเย็นของเรานะคะ นี่น่ากินมากโอ้ มีทั้งผักมีทั้งปลาแล้วก็มีปลาหมึก แล้วก็น้ำจิ้มโอ้น่ากินมาก เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ทุกคนมีเด็กมาแอบขอกินปลาหมึก อยากเข้ากล้องอะดิ นี่เราก็ทำปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะโอ้
ว้า
เดี๋ยวเราจะกินอวดทุกคนให้น้ำลายแตกไปกับเราเลย
ว
อือหือปลาหมึก อืม อืม อร่อยมากๆเดี๋ยวก่อนอืมเก่ง มอมแมมจังเลยอยากกินขนมฮะ เต็มไปหมดเลย เอาอีกสักคำหนึ่งนะคะ
ร่อยมากเลย
เดี๋ยวอ่าชอบไหม
มัน ชอบ
เดี๋ยววันหลังพี่วาทำให้กินเองนะคะ
ค่ะอร่อยมาก
นี่ทุกคนเดี๋ยวขอกินปลาหมึกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะกินเมี่ยงปลาให้กินเอ้ยเดี๋ยวกินเมี่ยงปลาให้ดู แซ่บอีหลี แล้วเราก็จะห่อผักนะคะ มาถึงเมนูเมี่ยงปลาแล้วนะคะ
ว้าว
ขอเคี้ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
ยังไง
อื ม ใส่อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม อร่อยมากเดี๋ยวนะ
ได้สิ
เออ นี่นะคะและอุ้ย
แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกเอาเอาของน้อง จึ๊บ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 ทุกคนเราทำเองอยู่บ้านนะคะลดเชื้อเพื่อชาติไม่ต้องไปออกไปกินข้างนอกออกไปกินข้างนอกทำไมเสียตังค์พันกว่าบาทก็ต้องออกไปกินหรออยู่เสือเพื่อชาติเข้าใจบ่ ทำไมพูดแล้วก็น้ำลายไหลด้วย
ก็มันอยากกินอ่ะ ทุกคนคำใหญ่มากโอ้โหมันหยด
มีค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ อือฮึ อ้าว ทุกคนอร่อยมากอุ้ย เมื่อกี้อะไรออกจากปาก เออว่าเป็นอย่างกับซ่าขนมจีนเดี๋ยวเขาก็ไปกินคือเก่า เงียบ
ทำไมไม่มีเสียงอะไรเลยใช่ไหมอ่ะใช่ไหมไม่พูดอะไรเลย อร่อยไหม ชอบไหม ชอบค่ะหนูกินเยอะไหม
ชวนเพื่อนมากินด้วยหน่อย
เพื่อนไหน
เพื่อนที่ดูหนูอยู่เนี่ย เพื่อนทางบ้านน่ะเพื่อนเพื่อนคะ
เออ
กินได้ไหม
กินได้ไหม ใครร้องไห้วันเนี้ย
หนูร้องหนูจะร้อง
อุ๊ย โทษเห็นไหม เดี๋ยวปลาใส่
อยากกินปลา
มันก็คำใหญ่นะทุกคน
กินหน่อยได้ไหม
ทุกคนเจ้าของน้ำจิ้มมาแล้วนะคะเมื่อกี้เขาไปซื้อน้ำโค้กมานะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะ
หมดไปครึ่งตัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำให้เจ้าของกินนะคะ นี่
นี่
อ้าว สรุปทำเองหรือว่าเราทำให้ เออเออ
อ่า
ยัดใส่เลยใช่ไหม
มามามา
อ่ะปลาหมึก
มามา
เดี๋ยว
เอาปลาหมึกมาใส่
ปลาหมึกนะคะ อ่ะปลาหม
อึ
กื
ม
หนูจะเอาให้
ปลานิดนึง
อ่ะ
อ่านะคะ
อือหือแพรไหมกินหรือยังลูก
ฮึบ
กินแล้ว
เหรอเป็นไงมั่งอร่อยไหม
อร่อย
ไม่เค็มนะป๊าเพราะว่า
ป๊าป๊าระวังก้างมันอยู่นะ
พี่ว่าทำอร่อยเหรอ
ไม่ต้องเค็มนะ
อย่าเอาน้ำสิเอาแค่นี้
ระวังก้างนะป๊าป๊า
เพราะว่ามันจะหก
ป๊าป๊าระวังก้างนะ
อืมนี่
เร็ว
เรามาลองดูนะครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
ค่ะ
ก็กินไปแต่เสียบ
กินด้วยกินด้วยกัน
นี่
อืม
อร่อยมาก
ยอด
มันก็ทำคำใหญ่
แพรวาต้องกินผักด้วยนะลูกมีประโยชน์ต่อร่างกายกินผักผักเยอะๆมีประโยชน์หมดเนี่ย
ปลอดสารใช่ไหม
แม่นแล้ว
อุ้ยไม่กินแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
ไม่กินอ่ะ
เห็นบ่อนในชำนาญแล้ว
ใครถูกอ่ะ
อีสานผ้าสวบนี่แหมตัวอย่างอ่ะเขากินในเบิง
โอ้ยบ่ฮู้จ้ะ
อืม
บ่ได้เบิ่งคลิปนาน
เวลา อืมคำนี้คือเป็นแต่
นี
อ่ืม
คำของเราใหญ่กว่า
มาเดี๋ยวนะเอาเลย
มา พร้อมกันหนึ่ง
อืมเอามือนั้นนี่มือนั้นมือบัง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามอือหือสุดยอดเอาเลยกินเลย
ใช่ไหม
ต้องกินน้ำด้วย
อร่อยไหมใช่ไหม เดี๋ยวป้อน
อื้อหือสุดยอด
พูดไม่ได้
แค่สามคำนี้ก็
เต็มปากเลย
สุดยอดแล้ว
เดี๋ยวขอตัวไปหม่ำก่อนนะคะ
ทำงี้
ไม่เห็นหนูดู
แม่เราหิวแล้ว ก็
อันนี้คือทำเองกินเองนะครับ นักเลงพอกินอยู่บ้านนอนอยู่บ้านอยู่
คน เราก็กินกันมาหลายคำแล้วนะคะจนตอนนี้สามทุ่มกว่าๆแล้วแหละแม่เราก็หิวข้าวแล้วนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขอรีวิวเท่านี้นะคะเมนูเอ่อเมี่ยงปลานะคะอืมแล้วก็ปลาหมึกมีผักมีอะไรเต็มไปเรียบร้อยเลยโอเคครบวันนี้เมนู
เมี่ยงปลา
อร่อย แล้วก็ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่ง
กินก้องกิ้ง
กุ้งกิ้ง
ก้องกิ้งก้องกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะบ๊ายบาย
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ